ครับผมต่ออีกแปลงหนึ่งครับที่ใช้อยู่ก็คือเป็นพริกนะครับพริกตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพริกที่เก็บมาระยะหนึ่งจนกระทั่งมันมันล้าแล้วจนกระทั่งมันโทรมไปแล้วแล้วก็มาเริ่มฉีดแล้วก็เริ่มได้เก็บอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ออกดอกเต็มเลยครับดอกเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นพริกที่เกิดขึ้นตามง่ามเนาะตอนนี้นี่คือแสดงว่ามีร่องรอยการเก็บไปแล้ว
เก็บไปหลายรอบแล้วตั้งแต่ฉีดปุ๋ยตัวนี้แหละ
เก็บไปหลายรอบ ครับผมฉีดใช้ไปสามรอบพร้อมๆกันกับ
ค่ะฉีดพร้อมกันกับถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว ฉีด โอเคประทับใจไหมครับกับพริกก่อนที่ใช้แล้วก็หลังใช้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ประทับใจมาก พอฉีดปุ๊บ รู้สึกว่าจะออกดอกบ่อย แล้วก็ได้เก็บบ่อย
อืม ได้เก็บบ่อย
ค่ะ
เม็ดสมบูรณ์ไหมครับมีเม็ดหักเม็ดงอไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เม็ดสมบูรณ์มากๆ
ตอนแต่ก่อนเนี้ย ตอนยังไม่ฉีดอ่ะ พริกมันจะเป็นเม็ดแบบเหมือนกับเป็นเชื้อรา
อ่าเม็ดงองอ
พอตอนนี้พอใช้ พอใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่า เออมันจะดีขึ้น
จะสมบูรณ์ขึ้นโอเค
ใช่ค่ะ
อ่าเราเก็บเขียวหรือแดงครับ
เก็บเขียวค่ะ เพราะว่าเขาสั่งพริกเขียวก็เลยเก็บเขียว
เก็บเขียว เก็บเขียวโอเคครับอันนี้ก็อ่าเป็น ผลผลิตจากผลิตภัณฑ์นะครับที่เราใช้กับซินโฟทูพร้อมด้วย Green Rich Plus นะครับจาก ซี โอ Success นะครับพบกับเกษตรกรนะครับเจ๊ขาวขอบคุณเจ๊ขาวอีกรอบนึงคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีครับ